สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ขอบอกเลยว่าชายแดนไทยกัมพูชา เดือดจัด เพราะเหตุการณ์ล่าสุดที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ฝ่ายกัมพูชาเปิดเกมยิงยั่วยุใส่ไทยแบบชัดๆ เวลา สิบสองนาฬิกาสองนาทีปืนใหญ่จากเนิน หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ของกัมพูชา ซัดเข้ามาที่เนิน หกร้อย และเนิน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ฝั่งไทย แถมมีปืนเล็กยิงปะทะเป็นระยะ เรียกว่าเปิดฉากชอกันกลางวันแสกๆ และที่โหดไปกว่านั้นคือ ฝ่ายกัมพูชาตั้งกล้องรอถ่ายทำไว้ล่วงหน้า พอจบปะทะปุ๊บก็รีบเชิญคณะสังเกตการระหว่างประเทศหรือ ไอ โอ ที เข้ามาดูปั๊บ เหมือนซ้อมกันมาแล้ว เพื่อสร้างภาพว่าไทยเปิดก่อน ของทัพภาคที่สอง วิเคราะห์ชัดครับว่า นี่คือวิชามารเก่าๆ ซ้ำซากที่กัมพูชาเคยใช้บ่อยๆ ยิงกลางวันเพื่อหวังผลทางการเมือง ไม่ได้หวังผลทางยุทธวิธี แต่หวังให้ไทยตอบโต้แรงๆ จะได้มีข้ออ้างไปโวยบนเวทีโลก แต่ไทยเราไม่หลงกล กองทัพภาคที่สองย้ำชัด เราสุขุม รอบคอบ ไม่ตอบโต้ให้เป็นประโยชน์กับเกมโฆษณาชวนเชื่อ แต่ถ้าถึงคราวจำเป็น กองทัพไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยและประชาชนอย่างเต็มกำลัง นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่ช่องอานม้าครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะเห็นยังไง ไทยควรเล่นเกมสุขุมแบบนี้ต่อไป หรือถึงเวลาที่ต้องเด็ดขาดกว่านี้แล้ว คอมเมนต์มาบอกกันเลยครับ ถ้าชอบการอัปเดตแบบด่วน เดือดมัน กดไลค์ให้ไฟลุก แชร์ให้เพื่อนรู้ และกดติดตามช่องนี้ไว้เลย เพราะทุกครั้งที่ชายแดนขยับ คุณจะได้ยินจากผมก่อนใคร